สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะมาแจ้งข่าวชาวไร่อ้อย กาญจนบุรีนะคะ ก็ได้บอกว่ายอมรับรัฐบาลประกาศขึ้นราคาน้ำตาลทรายกิโลกรัมละ สอง บาท ถึงแม้ว่าจะไม่พอใจเต็มร้อยสักเท่าไหร่นะคะสำหรับเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านหัวหน้าสำนักงานสมาคมกลุ่มชาวไร่อ้อยเขตเจ็ดค่ะ และหัวหน้ากลุ่มสำนักงานสหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย ก็ได้กล่าวถึงการที่รัฐบาลได้มีประกาศมติคณะคณะรัฐมนตรี ปรับขึ้นราคาน้ำตาลทรายกิโลกรัมละ สอง บาท ว่าแม้ในการประกาศขึ้นราคาน้ำตาลทราย สอง กิโลกรัม ในครั้งนี้นะคะ จะได้จะไม่ได้เป็นไปตามมติข้อเรียกร้องของคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย ที่เรียกร้องให้มีการปรับราคาน้ำตาลทรายขึ้นกิโลกรัมละ สี่ บาท โดยรัฐบาลประกาศราคาขึ้นนะคะ ให้เพียง สอง บาทเท่านั้น โดยให้จำนวนเงิน สอง บาทนี้เป็นการปรับขึ้น เพื่อส่งผลกระทบต่อราคาการขายอ้อยของกลุ่มเกษตรกรชาวไร่อ้อยโดยตรง แต่ยังไม่อนุมัติการปรับขึ้นอีกราคาอีก สอง บาท ในส่วนของที่จะนำเงินนะคะเข้าไปกองทุนดูแลสิ่งแวดล้อม และก็รักษาเสถียรภาพราคาอ้อยและน้ำตาลทราย ซึ่งในส่วนนี้เกษตรกรชาวไร่อ้อยก็ยังรับได้นะคะ แม้ว่าจะไม่เป็นไปตามข้อเรียกร้องของกลุ่มเกษตรกรแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะว่าการปรับ สอง บาท สอง ขึ้น สอง บาทนะคะ ก็คือในส่วนนี้ส่วนแรกเป็นการปรับขึ้นราคาที่ส่งผลต่อการขายอ้อยของเกษตรกรโดยตรงนั่นเองค่ะ จึงก็รับได้นะคะ ชาวไร่อ้อยได้แจ้งว่าอย่างนี้ก็คือรับได้ในกิโลกรัมละ สอง บาท แต่ว่าถ้าจะให้จริงๆเลยก็เหมือนชาวไร่อ้อยได้เคยพูดไว้นะคะว่าพอใจอยู่ที่ สี่ บาทถึง ห้า บาทนะคะ ถึงจะอยู่ได้เพราะว่าต้นทุนการผลิตหรือว่าการลงทุนการปลูกอ้อยเนี่ยสูงมากเลยค่ะ